คุณหมอเข้าสู่กระบวนการรักษายังไงบ้าง
ก็ต้องเริ่มจากตรงหน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนนั้นนะคะ <laughs> ก็ทำอะไรไม่ถูกก็เลยโทรหาอาจารย์หมอโรคเลือดที่โรงพยาบาลที่ทำงานอยู่อะค่ะ ท่านก็บอกว่า
ค่ะ
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปเหมือนกับเอ็กซเรย์แล้วก็ทำ ซี ที สแกนเข้าอุโมงค์กันก่อน จะได้ดูว่าเป็นระยะไหนเนาะ
ค่ะ
จะได้รู้ว่าตัวโรคเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพอไปทำตัว ซี ที สแกนนะคะ ก็คือเจอว่ามีก้อนเนื้อใหญ่มากอะค่ะ ในช่องอกเนาะ แบบไซส์ประมาณสิบเซนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มีแบบต่อมน้ำเหลืองโตที่บริเวณคอแถวเนี้ยเต็มไปหมดเลยทั้งที่คลำได้แล้วก็คลำไม่ได้
อ๋อ
เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยพอรู้ผล ซี ที สแกนปุ๊บก็คือโดนจับแอดมิดเข้าโรงพยาบาลวันนั้นเลย เพราะว่าเจ้าตัวก้อนเนี่ยมันเริ่มไปกดตัวเส้นเลือดใหญ่ที่เป็นทางเข้าแล้วก็ทางออกของหัวใจเนี่ยโดนกดไปหมดแล้ว
อ๋อ อ
ถ้าปล่อยไว้อีกไม่กี่วันเนี่ยมันอาจจะก่อปัญหาทำให้เราเริ่มมีหน้าบวมตัวบวมหายใจไม่ออกได้อะไรเงี้ยค่ะ
ืม
ก็เลยต้องแอดมิดด่วนเลย
อื ม
ก็ <laughs> คิดอะไรไม่ออกอะค่ะ ก็คือเหมือนทำงานเสร็จแล้วก็
<laughs> เออ
เดินขึ้นไปที่ห้องพิเศษโรงพยาบาลตัวเอง แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุดคนไข้ แล้วก็ แล้วก็โทรบอกคุณแม่ว่า อ่า สรุป สรุปว่าเป็นมะเร็งนะ แบบมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย แบบต้องแอดมิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มแรกเนี่ยเป็นการให้ยาเพื่อแบบลดขนาดก้อนก่อนนะคะ เพื่อแบบไม่ให้เกิดอันตรายอย่างที่ว่าไม่ให้เกิดแบบภาวะเรื่องของตัวบวมเส้นเลือดอุดตันอะไรประมาณเนี้ย แล้วหลังจากนั้นก็ถึงจะเป็นการเริ่มให้ยาเคมีบำบัด ซึ่งก็ถูกส่งกลับไปรักษาที่โรงโรงพยาบาลศิริราชอะค่ะ ได้แต่บอกคุณพ่อคุณแม่ไปว่าไม่เป็นไรนะ แบบว่าโรคเนี้ยมันมีโอกาสรักษาหายขาดแบบไม่ว่าจะเจออะไรก็ไม่เป็นไรเราก็สู้ด้วยกัน
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าได้แบบเต็มที่ทุกอย่างก็สู้ไปด้วยกันค่ะ
เข้มแข็งมาก ๆ เรียกว่าคุณพ่อคุณแม่หรือครอบครัวเนี่ยเป็นกำลังสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทำให้คุณหมอเข้มแข็งด้วย แล้วก็ทุกคนบอกว่าสู้ไปด้วยกัน นี่คือกำลังใจมาเกินครึ่งไปแล้วนะคะ <chuckles> ค่ะ ทีนี้หลังจากนั้นก็คือต้อง ต้องหยุดงานเลย แล้วก็จากคุณหมอกลายเป็นคนไข้เต็มรูปแบบเลยใช่ไหมคะ?
ก็ต้องหยุดงานไปเลย เพราะว่าการให้ยาเคมีบำบัดอะค่ะ มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อง่ายมากๆ แล้วก็ในการทำงานของเราอะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องสัมผัสเชื้อโรคอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหยุดงานไปเลย แล้วก็ เอ่อระยะเวลาของการให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยนอนโรงพยาบาลครั้งละห้าวันแล้วก็หลังจากนั้นก็คือต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
อืม การเปลี่ยนสถานะจากหมอที่ต้องรักษาคนอื่น ต้องรักษาทั้งโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ต้องบรรเทาความทุกข์ ความเครียด สภาพจิตใจของคนไข้ด้วย ทีนี้พอในทางกลับกัน เราเปลี่ยนจากสถานะที่เป็นผู้ให้คนอื่น ผู้รักษาคนอื่น มากลายเป็นผู้ป่วยแบบเต็มรูปแบบเลยเนี่ย คุณหมอได้ตระหนักรู้ในเรื่องนี้ ได้ตกผลึกในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือเรารู้สึกว่าพอเราเป็นผู้ป่วยซะเองเนี่ยเรารู้เลยอะค่ะว่าคนที่ป่วยคนหนึ่งเนี่ยเขาเขาต้องเจออะไรบ้างนะคะแล้วก็รู้ด้วยว่าเขาแบบต้องการอะไรอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคนป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วต้องรับยาเคมีบำบัดเนี่ยจริงๆแล้วชีวิตเขาลำบากแล้วก็แตกต่างไปจากเดิมมากทั้งแบบวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปทั้งแบบความกังวลเวลาเราแบบไปนอนโรงพยาบาลหรือไปหาคุณหมอแต่ละทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีเรื่องอยากจะถามแบบเยอะมากเลยอะ
<chuckles>
แบบแม้แต่ตัวเราเองที่เป็นหมออะค่ะมันก็ยังมีส่วนที่เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราก็ยังไม่ได้แบบเป็นแพทย์เฉพาะทางลงลึกขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นน่ะเราเลยรู้สึกว่าถ้าได้กลับไปเป็นหมออีกครั้งหนึ่งอะบางทีเราอาจจะต้องคุยกับคนไข้มากขึ้นแล้วก็เหมือนพยายามแบบ
อืม อืม
support ในด้านอื่นๆเรื่องจิตใจเรื่องแบบอาจจะถามเล็กๆน้อยๆสักคำนึงว่าอ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างกินข้าวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
เออ
ดูจะช่วยให้ผู้ป่วยอ่ะแบบมีกำลังใจแล้วก็คลายกังวลได้เยอะจะได้มีกำลังต่อสู้โรคเนาะ
ค่ะ ค่ะ มีเรื่องหนึ่งคุณหมอที่อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนอื่น ผู้หญิงเนี่ยเวลาที่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็ต้องรับเคมีบำบัดเนี่ย ส่วนใหญ่อะค่ะ บางคนน่ะ ทั้งเรื่องของอาการแพ้ ป่วย อะไรต่างๆ ก็ส่วนหนึ่งนะคะ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความสวยความงาม ที่พอรับเคมีบำบัดปุ๊บ ผมจะต้องร่วง ผิวพรรณจะไม่เหมือนเดิม คือแบบนี้เนี่ยเราเห็นคนที่ป่วยเป็นมะเร็ง แล้วก็เป็นผู้ป่วยผู้หญิงทุกข์กับเรื่องพวกนี้เยอะมาก คุณหมอต้องเผชิญจุดความทุกข์ตรงนี้เหมือนคนอื่นไหม
โอ้เรื่องผมนี่เป็นเรื่องใหญ่มากค่ะพี่หนิงเป็นหนึ่งในไม่กี่เรื่องที่ทำให้ร้องไห้เลยตอนที่ป่วยเพราะว่าตั้งแต่ให้ยารอบแรกก็คือผมเนี่ยค่อยๆร่วงแบบเป็นกระจุกใหญ่ๆอะค่ะลูบทีก็ร่วงทีแบบรู้สึกว่าการที่ต้องมองผมตัวเองร่วงลงพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบใจสลายที่สุดเลยค่ะเอ่อ
อื ม อื ม
ก็เลยตัดสินใจตอนก่อนให้ยารอบที่สองว่าเอ่อถ้าอย่างนั้นก็โกนเลยแล้วกันนะเพราะว่า
อืม
ยังไงสุดท้ายหนึ่งเนี่ยมันร่วงหมดอยู่แล้ว รอบการให้ยารอบที่สามรอบที่สี่อ่ะหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคิ้วทั้งขนตาก็ไปหมดเลยนะคะ
อืม
ก็มันมีช่วงที่เรามองกระจกแล้วก็ค้นพบว่าเอ๊ะแบบผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะเราไม่รู้จักเขาเลยทำไมเขาถึงดู
อืม
ป่วยดูไม่สวยดูไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่เอาจนเอาจริงจนถึงปัจจุบันน่ะเราก็ยังไม่เคยชินกับการที่ตัวเองอยู่ในสภาพแบบนั้นนะคะ
อืม อืม อืม
แต่ถามว่าเราสามารถรับมือได้ไหมก็คือเรารู้สึกว่าเราก็เรารู้ว่าตัวเราในเวอร์ชั่นไหนที่เป็นเราจริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นตอนในตอนนั้นก็คือเวลาออกจากบ้านก็ยังทำตัวสวยอยู่
อา
ใส่วิกแต่งหน้าเต็มที่เพราะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการแบบเหมือนเป็นการต่อสู้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะนอกจากการรักษาละเป็นการต่อสู้ว่าเหมือนบอกกับตัวโรคว่าอะถึงเธอจะทำให้เราป่วยนะแต่ว่าเธอแบบขโมยความสวยไปจากเราไม่ได้นะยังไงเราก็
อืม สุดยอด
ยังไงเราก็จะสวยให้โลกนี้ดูค่ะ
<laughs> ใช้เวลานานไหมคะคุณหมอ?
ก็ใช้เวลาทั้งหมดหกเดือนค่ะให้ยาเคมีบำบัดทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วก็เอ่อได้ติดตามการรักษาก็คือเป็นการทำเพทสแกนนะคะดูว่ายังมีการแบ่งตัวผิดปกติของมะเร็งอยู่ตรงไหนหรือเปล่าแบบทั่วร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเดือนตุลาก็คือเจอว่าแบบไม่มีเชื้อมะเร็งเหลือในร่างกายแล้ว